ทุกรุ่นสามารถ Wide Raptor แบบนี้ได้ตัวอย่างมีให้เห็นแล้วนะครับกับตัวรถรุ่นนี้เป็น Wildtrak ขับ2นะครับราคาตัวรถอยู่ที่ 1,079,000 บาทนะครับแต่คันนี้มีพิเศษดูท้ายคลิปได้เลยมา
โรงเรียนนี้ผอ.ขับกระบะฟอร์ดแล้วก็แต่งด้วยแต่งออฟโรด120แต่ง Raptor
เฮ้ยเดี๋ยวไปดู สวัสดีครับอามิโก้ฮะอยู่กับหมูอ้วนพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ครับการแต่งออฟโรด 100% ต้องหมูอ้วนพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ครับกับคันนี้เลย Wildtrak ขับ 2 ของพี่กิและพี่ตีฮะเป็นไงครับกับการ Wide Raptor แบบนี้ครับ4 ประตูทุกรุ่นสามารถ Wide Raptor แบบนี้ได้ตัวอย่างมีให้เห็นแล้วนะครับกับตัวรถรุ่นนี้เป็น Wildtrak ขับ 2 นะครับราคาตัวรถอยู่ที่ 1,079,000 บาทนะครับแต่คันนี้มีพิเศษดูท้ายคลิปได้เลยมาด้านหน้าครับกระจังหน้าเป็น Raptor เลยสเกล1:1 Wide Raptor แบบนี้มีไฟด้านบน mini light 3 จุดนะครับเป็นสีขาวหรือสีส้มสามารถทำได้นะครับแล้วก็ชายกันชนด้านล่างของเดิมยกออกครับเพราะว่ากระจังเราใหญ่ขนาดนี้เราต้องเปลี่ยนกันชนใหม่เข้าไปกันชนเป็นของ Raptor ตรงรุ่นเลยนะครับแล้วก็ ครับ รัดกับไฟหน้าเป็น LED แบบนี้รูปตัว C นะครับแล้วก็ยังมีครอบไฟให้ ครอบทำให้ตัวรถเนี่ยดูเข้มมากขึ้นดูดุมากขึ้นนะครับไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ด้านบน นี่คือเซตของชุดหน้า Raptor ครับเป็นสกู๊ปแบบมินิแบบนี้น่ารักน่ารักตะมุตะมิพี่ๆชอบแบบไหนก็คุยกับหมูอ้วนได้นะครับในส่วนของคิ้วล้อมาพร้อมกับชุดหน้านะฮะเป็นขนาด 3 นิ้วให้ความหล่อให้ความน่ารักแบบนี้นะหมูอ้วนบอกเลยว่าใครชอบแนวแบบล้อไม่ต้องล้นเยอะมีความดุดันนี่ครับทรงนี้เลยในส่วนของล้อแม็กเป็น Big A ก้านตัว Y สีดำเงาแบบนี้ครับออฟเซ็ตเนี่ย -5 ไม่ได้ล้นไม่ได้ลึกกำลังดีแล้วใส่ยางเป็นยาง RT07 ครับของ Lenso ใส่เป็นยางของ เป็นยางสเปคอยู่ไหนอยู่นี่ เกือบไม่เห็นแล้วนะครับ 275 55 R20 ครับ นี่สเปคนี้หมูอ้วนบอกเลยนะ ช่วงล่างเดิมๆเอาอยู่ครับ แล้วก็ช่วงล่างเป็น monotube 2.0 อยู่แล้ว ปีกนก double wishbone จบใน Wildtrak ครับ ตึงๆ หล่อๆ แบบนี้เลยบันไดเดิมคู่โรงงานเคลือบสาร Heavy Tech ทำให้การขึ้นลงเนี่ย มั่นใจมากขึ้น กระจกมองข้างมี safety กันมอไซค์เฉี่ยวนะครับ Keyless Entry สอดเปิดนะครับ สอดมือเพื่อปลดล็อกแล้วก็แตะเพื่อล็อกรถ ครอบกันรอยฟิล์ม 80% แล้วก็คิ้วกันศาสตร์ในWildtrak เนี่ยมีราวหลังคาแบบนี้มาให้นะ และอีกหนึ่งจุดครับ sport bar จบในรุ่นเลยนี่คือ Wildtrak ครับนะมี sport bar มีราวหลังคา ใครชอบแนวนี้หมูอ้วนบอกเลย ห้ามพลาดครับ ในส่วนของท้ายคลิปคันนี้ครับ บอกแล้วว่ามีพิเศษแน่นอนคันนี้เพิ่ม roller lid นะครับ แท้จากโรงงาน บ้ามันสุดไปหรือเปล่านะสำหรับ Wildtrak คันนี้นะครับ มี roller lid มาจากโรงงานเลยเพิ่ม 50,000 บาทเท่านั้นเองนะตัวรถเนี่ยกดผ่านรีโมทได้ด้วยนะครับนะก็จะมีเหมือนตัวเปิดฝาท้ายนะครับ เราก็กดเปิดได้เลยจาก เขาเรียกว่าจากรีโมทจากในตัวรถนะครับ แล้วด้านหลังเนี่ยล็อกแล้วนะ ก็สามารถ เขาเรียกไม่ใช่ล็อกแล้วก็ไม่สามารถเปิดท้ายได้นะลวนเลยนะครับนะ แต่ถ้าเราปลดล็อกปุ๊บนะครับ ก็จะเปิดได้แบบนี้ นะ ไฟท้ายอะคริลิก แล้วก็คำว่า Ranger มีกล้องถอยกันชนท้ายมีเซ็นเซอร์ นี่คือ full set Wildtrak นะครับสำหรับขับ 2 ฮะ ใช้งาน ขับขี่ประจำวัน ขับขี่ในเมือง ขับขี่รับลูกไปทำงาน นี่ครับ1,079,000 Wild Raptor แบบนี้ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะ โทรหาหมูอ้วนครับ 083-224-4459 มีบริการไปเซ็นไฟแนนซ์ได้ถึงหน้าบ้านเลยนะ แล้วก็ส่งมอบรถสวยๆ แบบนี้ด้วยตัวหมูอ้วนเองเช่นกัน เจอกันวันส่งมอบครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายปุ้นๆ สวัสดีครับอามิโก้ฮะเดี๋ยวจะเดินทางไปส่งมอบรถ พิกิ กับพี่ตีครับ นี่ ไปออกเดินทาง ตี 5:15 เจอกันที่ ลูกค้าครับบ๊ายบาย 7 โมงครับ นครราชสีมา ไปกันตา สวัสดีครับเล็ก Raptor ครับ
สวัสดีครับผม
ไปไหนเนี่ย
ไปส่งรถดิครับ ออกมาขนาดนี้แล้ว
เอออีกกี่นาทีประมาณกี่นาทีถึงบ้านลูกค้า
58 นาที 30 วิ
โอ้โหเป็นไงบอกเป็นวิ ไปส่งใครครับวันนี้
ใช่ พี่กิกับพี่ตีก็อยู่ FC จากโคราชอำเภอพิมาย พี่กิก็ทำอาชีพเป็นผอ.โรงเรียน
อ่า
หรือเรียกว่าครูใหญ่นั่นเอง ไปส่งรถให้กับครูใหญ่
เออ
วันนี้ช่วงนี้ปิดเทอมไงก็รับรถไปก่อนเด็กๆเปิดเทอมนะ เป็นรุ่น Wildtrak
เออ
ขับ 2 มี roller ตัวพิเศษ roller พิเศษไป
เออเฟี้ยวจัด
แต่งก็ครบออกจากศูนย์เลยเดี๋ยวดู พี่กี่เป็นผู้หญิงแต่ว่าขับฟอร์ด ขับรถใหญ่ๆอ่ะ
เออ
เท่มาก
สายลุยอ่ะสายลุย
ใช่ งงเลยผอ.ปกติเขาจะขับพวกรถเก๋งอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่
โรงเรียนนี้ผอ.ขับกระบะฟอร์ดแล้วก็แต่งด้วยแต่งออฟโรด120 แต่ง Raptor
เออเฮ้ยเดี๋ยวไปดูภาพกัน
โอเค
ไป ขึ้นขึ้น ขึ้นล้อตรง หักซ้าย หักซ้ายหมด หักซ้าย หักซ้าย
เดี๋ยวนี้เขาจะใช้เป็นออโต้กันหมดแล้ว สวยมาก ถ้ากระปุกก็จะเป็นพวกหัวเดี่ยวครับที่แบบใช้บรรทุกอะไรเงี้ยจะเป็นใช้กระปุกมากกว่า
เห็นเวลามัน ที่ชันมันไหล
ใช่ครับ เพราะว่าต้องขึ้นที่ชันแต่ทีเนี้ย
โอ้นี่มาจากกรุงเทพกันเลย
ใช่ มาจากกรุงเทพเลยออกมาตอนตี 5เดี๋ยวสติ๊กเกอร์ สี
อะไรพี่
ครับ
เอ้ยเป็นไงบ้างส่งรถแล้ว
เรียบร้อยฮะ ส่งมอบความสุขกันถึงที่ บอกได้เลยฟรีสุดๆ ลูกค้า
อ่า
เป็นไง
ลูกค้ามีเป็นไงให้อะไรกลับมาบ้าง
ให้เป็ดครับ
<laughs>
ให้เป็ดกับรอยยิ้ม แล้วก็
อ่าความสุข
ความรู้สึกดีๆ ความสุขของเขา แล้วก็เป็นความสุขของเซลล์ด้วย ที่ส่งมอบให้เขา
อู้ห
เจอทุกลายนะ
ู
บอกเลยว่าตัวจริงหล่อกว่าในรูปทุกลายรถนะ
เอออ๋อ
ไม่ใช่ผม รถนะหมายถึงรถนะครับ
โถเอ้ย นึกว่าจะอวยตัวเอง
ไม่ใช่ครับ เราต้องอวยรถเพราะเราขายรถ รถตัวจริงใหญ่กว่า
เออ
ดูดุกว่าในรูปในคลิปนะครับ ย้ำนะ
ได้
ก็10 คนบอก10 คนเลย
เออ
การันตี10 คนบอก10 คน เพราะว่า
แทบทุกคน
มิติอะไรพวกนี้มิติตัวรถมันก็ ครบอะพอเจอตัวจริงก็ครบเลย
ใช่ นั่นแหละ
เรียบร้อยกำลังเดินทางกลับบ้านเข้าโชว์รูม
ไป ลุยกันต่อ
โอเค